สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องเบิ่งวิธีการเก็บรักษาเห็ดขอนนะครับ ข้ามคืนให้คงความสดใหม่อยู่เสมอนะครับ ครับ ฟาร์มเห็ดของเฮานะครับ ก็จะได้เก็บเห็ดขอนในช่วงเช้าเทื่อหนึ่ง แล้วก็ช่วงบ่ายแลงๆ อีกเทื่อหนึ่งนะครับ บางทีเฮาก็ต้องเก็บรักษาเห็ดขอนเฮานะครับ ให้คงความสด ความสดความใหม่ให้กับแม่ค้าในมื้อเช้านะครับ เฮาต้องเก็บข้ามคืนไว้ สำหรับการเก็บรักษามีวิธีการเก็บแบบใดนะครับ ก็โปรดติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ครับ นะครับ หลังจากที่เฮาได้เก็บเห็ดขอนมาเรียบร้อยนะครับ เฮาจะทำการนะครับ เทผึ่งไว้ซะก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือการเทเห็ดขอนแล้วก็ผึ่งเกลี่ยออกบางๆ นะครับ เพราะว่าเห็ดขอนนะครับ ที่เฮาเก็บมาใหม่ๆ นี่ยังมีความร้อนอยู่นะครับ เพราะว่าเห็ดขอนก็จะเป็นเห็ดร้อนนะครับ มีความร้อนอยู่ในตัวนะครับ เฮาเก็บมาใหม่ๆ ถ้าเอาไว้ในถุงพลาสติกเลยนะครับ ก็จะมีความร้อนอยู่ เวลาเอาเข้าตู้แช่ตู้เย็นนะครับ เฮ็ดให้เห็ดเสียหายบ่สมบูรณ์ได้นะครับ ต้องผึ่งนะครับ ระบายความร้อนออกไปซะก่อนนะครับ ครับ เห็ดที่เก็บมาใหม่ๆ นะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับ ก็ยังมีความชื้นนะครับ ความชื้นของเห็ดหลายอยู่นะครับ หลังจากที่เราผึ่งไว้แบบนี้นะครับ ทั้งความร้อนทั้งความชื้นนะครับ ส่วนเกินนะครับ ก็จะหายไปนะครับ ก็จะเป็นเห็ดที่มีความเย็นธรรมดานะครับ ก็สามารถที่จะแช่ตู้ได้ในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ได้ผึ่งเห็ดไว้นะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเตรียมถุงนะครับ ในการเก็บเห็ดเข้านะครับ โดยจะใช้นะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ รองชั้นในของถุงนะครับ โดยกระดาษหนังสือพิมพ์จะทำหน้าที่ในการดูดซับความชื้นนะครับ ในขั้นตอนของการเอาเห็ดเข้าไปแช่ในตู้เย็นนะครับ เห็ดก็จะคายความชื้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ความชื้นนั้นก็จะมาติดอยู่กับกระดาษหนังสือพิมพ์อีกทีหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้เห็ดนะครับบ่เปียกบ่เมียกนะครับ เวลาเฮาเอาเห็ดแช่ตู้เย็นไว้ข้ามคืนนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาสิมัดปากถุงนะครับ ให้เรียบร้อยโดยใช้ยางนะครับ โดยใช้ยางมัด มัดปากให้มิดชิดนะครับ เพื่อนะครับที่จะเก็บเข้าตู้แช่ต่อไปนะครับ ครับ นะครับ กะนำเห็ดที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าแช่ในตู้เย็นในอุณหภูมิปกติของตู้เย็นได้เลยนะครับ แช่ไว้นะครับ ครับ กะหนึ่งคืนผ่านไปนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะสังเกตเห็นนะครับ ไอน้ำนะครับ พวกความชื้น พวกไอน้ำนะครับ ที่ออกจากเห็ดนะครับ มันจะออกมาเกาะที่ถุงพลาสติกนะครับ เกาะที่ถุงพลาสติกแล้วก็ไหลไปนะครับ ติดอยู่กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ เฮ็ดให้กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยสิซอยดูดซับความชื้นตัวนี้นะครับ บ่เฮ็ดให้เห็ดเฮาเปียก บ่เฮ็ดให้เห็ดเฮาเสียง่ายนะครับ เพราะว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ทำหน้าที่ดูดซับความชื้นที่ระเหยออกมาจากเห็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดเก็บเห็ดขอนนะครับข้ามคืนเพื่อที่จะส่งแม่ค้าในช่วงเช้านะครับ สำหรับสุเมธฟาร์มเห็ดก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ ส่วนเห็ดที่เก็บตอนเช้านะครับ ก็จะแยกถุงกันต่างหากนะครับ ในการส่งแม่ค้า เห็ดกลางคืนก็เป็นอีกถุงหนึ่ง เห็ดช่วงเช้าก็เป็นอีกถุงหนึ่ง ให้แม่ค้าได้แยกขายตามราคา เห็ดสด เห็ดแช่นะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับ สุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ